กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมสิงหาผู้ชายทีเฮสทีเฮนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Friday Night Funkin' เอ้ย <laughs> สงสัยจิต ตอนนี้เราจะมาเล่น Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า Island กับ Floppy Playtime จะมารีวิวก่อนนะครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอเปลี่ยนคีย์ โอ บี เอส ก่อน จริงๆอัดตั้งแต่เมื่อคืนละ แต่กดปุ่มหนึ่งบ่อย แต่แล้วผมก็ตั้งค่าไปปุ่มหนึ่งด้วย โอ้ตาย เปลี่ยนเป็นปุ่ม ไม่ใช่ไม่ใช่ เปลี่ยนเป็นปุ่มอ่า ปุ่ม เอฟ เอ็น แล้วกัน ไม่ได้ ปุ่มอะไรดีล่ะ ปุ่ม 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 ปุ่มที่ไม่น่าแตะ ตรงนี้ด้วย โอเค เอาเอาไปใช้ โอเค กดออนเลย ตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม งั้นเราไปเริ่มที่ Floppy Playtime ก่อน Nice อะไรเนี่ย Can I have Big Mac? We are Burger King, not Tasty McDonald. Then what is? No one find out our secret. อ๋อ ไม่มีใคร ใครรู้ ไม่มีใครค้นหาความลับของเรา อย่าบอกนะว่า เอาแมคโดนัลด์ไปทำเบอร์เกอร์คิงเข้าไปเลย เออเออจะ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 เล่น จะเล่น one player ครับ จะเล่น one player ลาก่อนเพื่อนลาก่อนไปเนี่ยลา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 วิ่งไปวิ่งมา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 ก็โอ้เท้าทำไมต้องนิ้วก้อยด้วย เจ็บเลย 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 เจ็บเลยเนี่ยเสียงกระโดดแบบขั้นสุดยอด ดอกไม้หาดอกไม้โอ้ ภาพสวย Speedrun กาย จะทำ speedrun ใน Roblox โดยที่ทางยาวกว่า Speedrun Speedrun be like ปีพีทำ แต่ก็ตอนแรกอะผมมาเล่นใช่ไหม ผมไม่ได้อ่านตรงนี้ ผมเล่นตั้งนาน สุดท้ายผมก็ยอมเอาหนีออก แต่พอผมไปดูคลิปคนอื่นเท่านั้นแหละ เอ้า แบบนี้เหรอ เฮ้ย อันแรกเสร็จแล้ว อันที่สอง ปึ๊บ Just match the color เอาจริงเขาทำว่าเส้นให้มันยากขึ้น มันก็ดูสมเหตุสมผลขึ้นนะ เพราะว่า ไฟฟ้าทั้งโรงงานมันไม่น่ามีแค่นี้ แล้วก็อาจจะมีเวลาให้ให้ฮักกี้ได้วิ่งหนีก่อน เพราะยังไงฮักกี้ก็ต้องย่องไม่งั้นเราจะได้ยิน แล้วฮักกี้จะเสียสอง ไป ไฟไฟเปิดแล้ว สังเกตดูนะครับ ของใน iPad มันมืดกว่า ใน iPad มันมืดกว่า ครั้งนี้วิ่งมาทันไหม เฮ้ย มันปิดประตูใส่เราตะกี้เห็นตัวตัวฮักกี้ด้วย รู้อยู่ โอ้ my god มันวิ่งผ่าน ตอนผมเล่นใน iPad มันมันมันค่อนข้างที่จะมืดก็เลยมองไม่เห็นนะครับ แต่อันนี้มันวิ่งผ่านไง แต่มันมองไม่เห็นใน iPad เพราะมันมืด เล็บมี แนะนำให้โดดเอาดีกว่านะครับ ตรงไอ้สีแดงเนี่ย เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ ยาก ยาก ไม่ได้ ไม่ได้ โอเค ได้ละอืม โอเค ล้างเลือดแล้ว โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวติดติดเลย ช่วยด้วยผมติด ทุกคนช่วยผมด้วย ผมติด ต้องเริ่มใหม่ไปเนี่ย แล้วเข้ามาได้ไงมากกว่า เออ เอ้า เฮ้ย ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่วะ งั้นเดี๋ยวเรามาแก้ขัดใน อี พี หน้า โอ้โห บั๊กเยอะจริงๆ แต่ก่อนอื่น ไป ไอแลนด์ ไม่ใช่ไม่ใช่ใจเย็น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  เนาะ ก็สลับ お前はもう死んでいる。นี่พอตอนกลางคืนบรรยากาศตอนกลางคืนก็จะสวยแบบนี้นะครับผม เต็มไปด้วยต้นไม้สปริต กระทั่งเก้าอี้เลยนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยนะครับท่าน นี่ครับนี่นี่นี่ดูครับดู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  สวยไหมครับท่านผู้ชม ตัวนี้ก็เป็นที่เลี้ยงตะบองเพชรซึ่ง เป็นแนวทะเลทรายเนาะ อันตรงนี้ก็จะเป็นดงดอกไม้ แล้วก็ดงป่าพอกับบ้านของผม ป่าทั่วบ้านทั่วบ้านเออตรงนี้ก็จะมีน้ำพุ แล้วก็น้ำที่เกิดจากหินแล้วก็เกาะลอยฟ้าข้างบนนะครับผมลอยไหลมาถึงตรงนี้ ไปทัวบ้าน มันเปลี่ยนแนวทันทีเลย เนี่ยครับในกล่องก็จะไม่มีอะไรเลยนะครับ นี่ก็จะมีดาวกับดวงจันทร์ แล้วก็ โต๊ะครับลำดับที่สาม ที่พี่อาร์ตมาช่วยทำนะครับผม ตลอดการทำเกาะนี่คือพี่อาร์ตช่วยทำหมดเลยนะเดี๋ยวผมจะ ใส่ช่องไว้ที่ หลังคลิปเลย เดี๋ยวเอาใส่ช่องให้ดู ท้ายคลิปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Furniture Workbench หรือโต๊ะทำเฟอร์นิเจอร์ส่วนอันนี้ก็เป็น Electric Workbench เครื่องทำไฟของอุปกรณ์ไฟฟ้าส่วนอันนี้ก็ Anvil นะครับทางตีเหล็กกัน ใช้วิชาวิสาสเปล อืม เนี่ย อาร์เดนเบอร์ วอล อาร์ติฟิก อันนี้รูบี้สตาร์ หารูบี้ไม่เป็นนะ จริงๆอยากทำนะ damage แรงดีโอเพล นะ My God โอ้ my บ้านก็จะมีแค่นี้นะครับ นั่นเกาะลอยฟ้า ทำไมกลายกลายเป็นต้นเมเปิลเนี่ย ต้นไม้บางต้นกลายเป็นต้นเมเปิล ขึ้นบันไดด้วยความเร็วสูง นี่นะครับ เออ นี่นะครับก็จะเป็น หนองน้ำเกาะบนเกาะลอยฟ้านะครับส่วนตรงนี้เป็นรูอะไรไม่ต้องถามครับ นี่ลงไปเลย ลงไปปู หมอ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  เป็นรูน้ำครับรูน้ำ อ๋อออกไม่ได้ออกไม่ได้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์ม copper ชั่วคราวนะครับ คือในอนาคตผมจะทำให้มันหมุนไปอีกทางนึงแล้วก็ จะทำให้มันเลื้อยขึ้นไปบนโรงงานตรงนี้ โรงงานตรงนู้นก็ทำใหม่ นะครับผม ทางเดิน นี่คือทางเดินมาฟาร์ม copper เออเอาจริงตรงนี้คือ ฟาร์ม copper โบสนะครับ หรือฟาร์ม เขาเรียกอะไรนะน็อต ฟาร์มน็อตของ copper อะไร ดอนออกขนมปัง ส่วนตรงนี้เป็นที่ปั๊มน้ำผึ้งนะครับ ผมมีเต็มบ้านเต็มเมืองอะน้ำผึ้งเนี่ย แต่ก็ไม่ได้ปั๊มเลย ตรงนี้ก็เป็นแอดวิวอีกที ส่วนตรงนี้ก็เป็นฟาร์มทองเก่านะครับ คือผมพยายามทุบให้มันรกร้าง แต่ตรงนี้ผมไม่ทุบหรอกเสียดาย ทองตั้งกี่อัน ทำทองได้ตั้งหลายอัน ไม่คุ้ม ขุดทิ้งไม่คุ้ม เก็บไว้ โอ้ my god มาที่ต่อไปกันเลย อ๋อใช่ อัน อันนี้นะครับ สามารถหาได้จากกิจกรรมฮาโลวีนอย่างอย่างนะครับ คือเราต้องฆ่าบอสฟักทองให้ได้นะครับ แล้วมันจะสุ่มของให้เราแล้วก็เราสามารถใส่ของได้เก้าสิบกว่าอัน ส่วนตรงนี้ก็เป็นฟาร์มไม้นะครับผม ชั่วคราวถาวรถาวร ส่วนตรงนี้ก็เป็นกล่องอีกตรงนี้ที่เอาไว้ใส่อะไรต่างๆเนี่ยเนี่ยอันนี้กล่อม นี่กล่อมอันนี้กล่อม อันนี้กล่อมเต็มเลยอ่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์มเบอร์รี่นะครับ จะมีเบอร์รี่อยู่หลายอย่าง แบล็คเบอร์รี่ red berry แล้วก็บลูเบอร์รี่นะครับผม วิธีหาเบอร์รี่ก็เก็บเก็บเบอร์รี่ไปเรื่อยๆอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะ drop เม็ดเองนะครับ เนี่ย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 ผมตีไปก็ไม่ค่อย drop นะ ต้องโชคดีจริงๆอ่ะ ต้องเอาจริงๆมันต้องมีหลายอันอ่ะ มันถึงจะได้จริงๆ ไปที่ต่อไป อันนี้คือฟาร์มแตงโมกับฟาร์ม ฟาร์มฟักทองนะครับ คือผมไม่ทำเป็นฟาร์มข้าวเพราะว่ามันแพ็คได้ราคาดีกว่านะ ที่แพ็ค อันนี้ก็ฟาร์มองุ่นนะครับ เพื่อความสวยงาม ตัวนี้ก็ที่แพ็ค ประหยัดประหยัดครับ ครั้งหนึ่งพี่อาร์ตเคยทุบตรงนี้ออก เผลอทุบตรงนี้ออกแล้วพอพออยู่ๆ star fruit มันออกมา มันเด้งออกเลย มาชนตรงนี้แล้วมันก็เด้งมาตรงนี้เลย หาเลย ส่วนตรงนี้ก็ copper นะครับ copper อีกทีหนึ่ง ส่วนตรงนี้ก็เป็นฟาร์มฟาร์ม แป้งอัตโนมัติ เป็นฟาร์มแป้งนะครับ ทำงานเร็วๆนะ ไม่มีไม้ เงินอะพออยู่ เงินอะยังเยอะ อืม แต่ไม้อะไม่พอ เนี่ยครับ ก็จะเป็นฟาร์มสัตว์ มีวัว มีไก่ มีแกะตัวหนึ่ง แล้วตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์มวัวอัตโนมัติ แต่วัวต้องกินอาหารก่อนถึงจะมีนม คือวัวมันก็จะมาเติมนมอัตโนมัตินะ พอเติมนมเสร็จมันก็จะมาลงตรงนี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไม่ได้มาเก็บ เนี่ยครับ มันก็จะเป็นประมาณเนี้ย สมมตินะ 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 เดี๋ยวผมใส่ให้ดู เดี๋ยวผมใส่ให้ดู เนี่ยครับ เนี่ย มันก็จะออกเองอัตโนมัติเลย เวลามันรู้ว่าเป็น เป็นนมแบบนี้แล้ว My Royal Argot แล้วก็ My Pet is Royal My Royal กับ My Royal Argot My Royal The Chicken ไปที่ต่อไปกันเลย ที่ต่อไปคือฟาร์มเหล็ก ฟาร์มที่ผมเอาไว้มาขุดขุดคริสตัล iron นะครับ แล้วก็มาเอาเหล็กมาเล่นเลย ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น aquamarine ผมมาขุดหาคริสตัล aquamarine เพราะว่าผมอยากทำตู้ปลา ใช่ตู้ปลา มันไม่สมเหตุสมผลยังไงก็มันเอาจริงมาทำจากกระจกนะตู้ปลา ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์มหินกับฟาร์มหินนั่นเนี่ย หินอิฐอ่ะ หินอิฐอะไรเนี่ย หินธรรมดาที่ผมเอาไว้อัปเกรดโทเทม แบบโทเทมที่เอาไว้ผลิตพวกหินอะไรเงี้ย อะไรเกี่ยวกับหิน ส่วนตรงนี้ก็เอาไว้ผลิต เอ้ย ตรงนี้ก็เอามาก่อสร้างโรงงานนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์มเหล็กอัตโนมัติ นี่ ฟาร์มเหล็กโคตรใช้ได้อะใช้ได้มากเลยนะ ไปไปข้างบนกัน บันไดสุดหรูหราหรือเปล่า ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโรงงาน steel ingot นะครับผม เก็บให้ดูเลย อย่างที่บอกนะครับ ผมว่าผมพอผม ผมจะลากรางขึ้นมาข้างบนนี้ และประประจบกับกับทอง เพราะว่าผมอยากทำ red bronze ingot แต่มันทำโคตรยากเลยก็เลยยังไม่ทำนะครับ ตอนนี้ก็ฟาร์มไปก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์มทองอัตโนมัตินะครับผม ดูผลผลิตอย่างดีเลย ขนาดมันทำงานช้าแล้วเนี่ย มาครับมาดู เรามาดูกันเถอะ นี่ นี่โคตรเท่ โคตรเท่อะ งั้นไป เดี๋ยวผมพาไปดูตรงนี้ จบไปด้วยเอ้ยยังดิไม้ไผ่ปีนได้นะครับเกมนี้ ซึ่งไผ่สามารถหาได้จากเกาะสลามทั่วไปนะครับ มันจะอยู่รอบๆเกาะ มาปิดคลิปด้วยภาพที่สวยงาม สาม สอง หนึ่ง ยิ้ม